โอเคเดี๋ยวรอมัน เด้งคำว่าโอเค สวัสดีครับนักเรียนตอนนี้เรามาถึง อี พี ที่ สองแล้วใช่ไหม ตอบไปดิ
ใช่ค่ะ
สองหรือสามวะ
อ่าอีพีที่สองนะครับ
ครับเออ สอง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 
สองสองครับ
ที่สองค่ะ
นะครับหัวข้อเรื่องการแปรผันนะครับสอนโดยครู Adisorn Liprasert นะครับหรือครูจุดโรงเรียนวัดพุทธบูชานี่เป็นงานเป็นทางการด้วยนะครับ เรื่องที่สองที่เราจะเรียนกันก็คือการแปรผันนะครับ การแปรผกผันนะแปรผกผันนะครับเมื่อวานมีอ่า ว่าวันก่อนเรียนการแปรผันตรงไปนะครับวันนี้การแปรผกผันการแปรผกผันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองปริมาณเมื่อสิ่งหนึ่งเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งจะลดลง นะครับแต่ครั้งก่อนของเราการแปรผันตรงเนี่ยคือถ้าสิ่งใดเพิ่มปริมาณใดเพิ่มอีกปริมาณหนึ่งก็จะเพิ่มตามปริมาณใดลดอีกปริมาณหนึ่งก็จะลดตามแต่นี่เป็นการแปรผกผันหมายความว่าถ้าตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งจะลด ถ้าอีกตัวหนึ่งลดอีกตัวหนึ่งจะเพิ่มโอเคไหมลูกนี่คือความหมาย ไม่เข้าใจ
โอ
เข้าใจครู
นะครับ
เคครูเข้าใจครูเข้าใจ
นะครับปกติถ้าเกิดเป็นแปรผันตรงนะครับสมการที่เขาจะได้มานะครับสมการที่จะได้มามันจะเป็นอ่า y เท่ากับนะครับ kx นะครับแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ชอบเข้ามายุ่ง y เท่ากับ k แล้วก็ x อย่างนี้เลยจำได้ไหมถ้าเกิดเป็นแปรผันตรงนะแต่ถ้าเป็นแปรผกผันเราจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ k ส่วน x นะครับ y เท่ากับ k ส่วน x จะผกจะจะแตกต่างกันจะแตกต่างกันนะครับแต่ส่วนข้างล่างก็ยังเหมือนเดิมครับคือ k ไม่เท่ากับศูนย์เรียก k ว่าค่าคงตัวเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรครับเปลี่ยนแปลงแค่ตรงนี้เฉยๆ นะครับ เอ่อตรงนี้ไม่มีใครสงสัยเนาะคุณจุดบันทึกไว้ นะครับมาดูโจทย์ดีกว่ามาดูโจทย์นะครับ อาจจะมีเสียงประกอบด้วยนะครับลูกเพราะว่า เด็กสามทับห้าเด็กที่ปรึกษาครูจุดเขามานั่งทำงานด้วยนะครับ อ่า เขาบอกว่าโจทย์ข้อแรกเขาบอกว่าอะไรครับถ้า y แปรผกผันเห็นไหมโจทย์มันจะพูดมาตรงๆเลยว่าแปรผกผัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่ตรงตัวอยู่แล้วครับ y แปรผกผันกับ x นะครับเวลาเขียนเป็นแทนด้วยสัญลักษณ์นะเราจะเขียน y แปร นะครับผกผันกับ หนึ่งส่วน x อย่างเงี้ย นี่คือสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์นะครับเราจะได้เรียนเต็มๆตอนม สอง นะครับแต่ว่าสิงคโปร์ก็มีสอนเหมือนกัน นะจ๊ะแต่ว่า มาดูเลยครับ y แปรผกผันกับ x ก็คือเขียนอยู่ในรูปของสมการได้ y เท่ากับ k ส่วน x นะครับแทนเหมือนเดิมครับขั้นตอนที่หนึ่งเราก็แทน x เท่ากับสี่และ y เท่ากับหกสิบไปก่อนจะแทน x เท่ากับสี่และ y เท่ากับหกสิบลงไปนะครับก็เนี่ย y เนี่ยคือ y นะครับมาแทนตรงนี้ นะครับ x เรามาแทนไว้ตรงนี้ นะครับ จากนั้นถ้านักเรียนสังเกตนะครับมันคือหกสิบนะครับเท่ากับ k ส่วนสี่ สี่ตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่ลูก กำลังทำอะไรอยู่
หารอยู่ครับหารอยู่ครับ
หารอยู่แน่นอนครับย้ายข้างสมการไปคูณสี่คูณหกสิบได้สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
อ่ามันเลยได้เป็นคำตอบตรงนี้มานะครับ K เรามีชื่อเรียกครับมีชื่อเรียกว่าค่าคงตัวนะครับค่าคงตัวเนาะตรงนี้โอเคนะครับพอเราได้ K มาปุ๊บหน้าที่ของเราที่ต้องทำต่อก็คือเราจะต้องหาค่า y ครับเมื่อ x เท่ากับสิบสองนะครับโดยแทนที่สมการเดิมคือสมการอะไรครับสมการ y เท่ากับ k ส่วน x เหมือนเดิม y เท่ากับ k ส่วน x เหมือนเดิมจากนั้น y ฉันไม่รู้ว่าคืออะไรก็ไว้เหมือนเดิมหนูรู้ค่า k ยังครับค่า k รู้แล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับสองร้อยสี่สิบก็แทนไปสองร้อยสี่สิบนะครับส่วนด้วย x x ของเราตอนนี้ทำหน้าที่เป็นเลขอะไรครับครูจุนย้ำอีกทีอยู่ข้างบนเห็นไหมเท่ากับสิบสองหนูก็เขียนเลขสิบสองไปครับสองร้อยสี่สิบหารสิบสองครับตอบยี่สิบครับ y เท่ากับยี่สิบครับนี่คือที่มาครับของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ตอบไปเลยครับ y เท่ากับยี่สิบเมื่อ x เท่ากับสิบสองนะครับนี่คือการแปรผกผันนะครับข้อหนึ่งของเรานะครับข้อเดียวก่อนนะอันนี้ยากไหมครับมีใครไม่เข้าใจถามก่อนได้นะเงียบเลยใครเข้าใจ
ครูคะจดไหมคะ
อะไรนะ
จดไหมคะ
อ๋อจดครับแต่ว่าอย่าเพิ่งจดตอนนี้นะครับเพราะครูจุนบันทึกอยู่ทั้งก่อนไงลูกพอครูจุนบันทึกปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นนะครับมันครูจุนจะลง YouTube ให้ด้วยลูกเข้าใจปะเข้าใจปะเหมือนครั้งก่อนรู้ว่าเนี่ยว่าครั้งก่อนครั้งก่อนครูจุนก็ลง
ใช่ค่ะ
YouTube ให้นะครับแปรผันเกี่ยวเนื่องไว้ที่หลังนะครับเดี๋ยวมาดูโจทย์นะครับการแปรอันนี้แปรผันตรงเนาะหนึ่ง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 แป๊บหนึ่งอืมครูจุนว่าสงสัยครูจุนต้องหาโจทย์ให้พวกหนูแล้วล่ะนะครับสักข้อหนึ่งเนาะอ่ะข้อนี้ครับข้อนี้ข้อนี้นะครับข้อนี้ครูจุนให้นักเรียนทำนะจ๊ะให้นักเรียนลองทำก่อนนะครับตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลยนะจ๊ะตอนนี้เลยตอนนี้เลยเนาะ